สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your friend is a doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับวัคซีนชนิดใหม่ชนิดหนึ่งซึ่งเอาจริงๆเป็นวัคซีนที่น่าภาคภูมิใจนะ แล้วก็น่าจะเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดวัคซีนหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับนะนั่นก็คือวัคซีนที่ชื่อว่า NASTVAC นะครับ NASTVAC เนี่ยเป็นวัคซีนอีกชนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ใช่วัคซีนแบบ Pfizer แบบ Moderna แบบ Astra Sinovac Sinopharm แล้วนะ เพราะว่าวัคซีนชนิดเหล่านั้นเนี่ยนะครับ เราจะได้รับวัคซีนจากการฉีดนะเข้าสู่ร่างกายใช่ไหมเราจะต้องมีการเจ็บตัวนะ จะต้องมาลุ้นนะว่าจะมีผลข้างเคียงอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับที่สวทชนะครับ โดยท่านอาจารย์อนันต์จงแก้ววัฒนานะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการที่ ไบโอเทค สวทช นะครับนะท่านก็ได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเป็นระยะระยะนะครับถึงความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับวัคซีนชนิดใหม่นะซึ่งชื่อว่า NASTVAC เนี่ยเป็นวัคซีนชนิดพ่นจมูก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวัคซีนชนิดนี้เนี่ยมันจะดีอย่างไรนะนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมแนะนำนิดนึงก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วที่สวทช ของประเทศไทยเนี่ยนะครับนะได้พัฒนาไอตัวทั้งตัวไวรัสนะแล้วก็พัฒนาทั้งวัคซีนเนี่ยนะเริ่มต้นเนี่ยพัฒนามาแล้วตั้งแต่ปีตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตั้งแต่มีการระบาดใหม่ๆนะจนตอนนี้นะครับมีต้นแบบที่จะเป็นวัคซีนได้อยู่ สาม ชนิดนะครับก็คือวัคซีนประเภทไวรัส like particle นะครับอันนี้ตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นวัคซีนที่เอาตัวเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยไปปนกับเชื้ออินฟลูเอนซ่าคือเชื้อไข้หวัดใหญ่นะแล้วทีนี้ฉีดทีเดียวเนี่ยป้องกันทั้งไข้หวัดใหญ่ทั้งทั้งโควิด สิบเก้า เลยนะครับซึ่งอาจจะมีประโยชน์ในอนาคตนะถ้าสมมติว่าเราจะต้องฉีดทั้งวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีละหนนะแล้วก็มีวัคซีนตัวโควิดปีละหนสมมติอย่างนี้นะฮะนะก็ผสมกันไปเลยนะครับก็พากันไปทีเดียวนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นคล้ายๆของของ AstraZeneca คือเป็นพวก adenovirus vector base นะครับนะก็คล้ายๆของ Sputnik ของ AstraZeneca นะครับที่สวทชเราก็มีดำเนินการอยู่นะครับแต่ทีนี้เนี่ยวัคซีนทั้งทั้งหมดเนี่ยจริงๆก็อยู่ในกระบวนการทดลองนั่นแหละนะครับแล้วก็คงจะผมเชื่อว่าน่าจะมีการผลิตขึ้นมาได้นะถ้าถ้าพวกเราได้รับการสนับสนุนจากพวกเราทุกคนนะครับทีนี้เนี่ยวันนี้ไม่ได้ต้องการพูดถึงพวกนั้นนะครับผมต้องการพูดถึงวัคซีนชนิดใหม่นะครับซึ่งมีความคืบหน้าไปมากเลยนะครับวัคซีนตัวนี้ชื่อว่า NASTVAC นะครับ N A S T V A C นะครับ NASTVAC เนี่ยเป็นวัคซีนชนิดพ่นจมูกนะครับเขาจะมีการพ่นละอองฝอยเข้าไปในโพรงจมูกผ่านเข็ม ซึ่งเข็มอันนี้เป็นชนิดพิเศษนะครับผมเข้าใจว่าไม่เจ็บนะเข้าใจว่าไม่มีความเจ็บอะไรนะครับทีนี้เนี่ยพอผ่านเข้าไปในจมูกเนี่ยมันก็เหมือนกับการติดเชื้อไวรัสโดยธรรมชาติถูกไหมล่ะเพราะว่าไวรัสจากธรรมชาติเนี่ยเวลาที่เราจะติด จากคนคนหนึ่งไปสู่คนอีกคนหนึ่งเนี่ยนะก็เกิดจากการหายใจเข้าไปในจมูกเพราะฉะนั้นวัคซีนชนิดนี้เอาจริงๆนี่เหมือนกันเลยนะเหมือนกับติดเชื้อไวรัสเลยนะฮะแต่เข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับวัคซีนตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะไปทำให้ร่างกายเนี่ยสร้างระบบภูมิคุ้มกันอีกชนิดหนึ่งนะซึ่งถ้าเรารู้ว่าเคยมีการฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วจะไปกระตุ้นภูมิ ไอ จี จี บ้าง ไอ จี เอ็ม บ้างใช่ไหมนะครับเราจะรู้จัก ไอ จี จี กับ ไอ จี เอ็ม ว่าเป็นแอนติบอดีของร่างกายแต่นะจริงๆแล้วไอตัวอิมมูโนโกลบูลินหรือแอนติบอดีในร่างกายเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะ ไอ จี จี หรือ ไอ จี เอ็ม นะครับจริงๆมี ไอ จี อื่นๆนะ ไอ จี เอ ไอ จี อี อีกนะครับซึ่งตัว ไอ จี เอ นี่แหละเป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ อิมมูโนโกลบูลิน A นะครับถ้าเรานะติดเชื้อจริงนะไวตัวไวรัสจริงหรือว่าได้วัคซีนที่แบบพ่นจมูกเข้าไปจริงๆเนี่ยนะครับในจมูกเนี่ยจะมีการสร้างสารคัดหลั่งนะครับซึ่งในสารคัดหลั่งเหล่านั้นแหละนะครับจะมีการสร้างอิมมูโนโกลบูลิน A ด้วยนะอิมมูโนโกลบูลิน A เนี่ยเขาจะอยู่ในสารคัดหลั่งต่างๆนะครับนะ ทีนี้พอมีการสร้างอิมมูโนโกลบูลิน A เราก็เหมือนมีตัวแอนติบอดีขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับในการที่จะป้องกันการติดเชื้อไวรัสนะ ทีนี้ดีอย่างไรล่ะนะฮะ การที่เราเรารู้กันอยู่แล้วว่าเริ่มเริ่มต้นทีเดียวการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ เรามี ไอ จี จี นะเรามี ไอ จี เอ็ม มาป้องกันร่างกายเรานะครับแต่แต่ไวรัสยังสามารถที่จะผ่านจมูกเข้าไปได้นะแล้วทำให้คนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยติดเชื้อได้นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะได้ได้ได้ข่าวเสมอว่าวัคซีนไม่ได้ป้องกันติดนะนะแต่ป้องกันหนักป้องกันตายใช่ไหมทีนี้เนี่ยพอไม่ป้องกันติดเท่าไหร่เนี่ยการโอกาสการติดเชื้อยังมีอยู่เนี่ยแน่นอนครับเราฉีดวัคซีนเราติดเชื้อได้เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นก็ยังได้อยู่ถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนที่ฉีดเข้ากล้ามนะสร้าง ไอ จี จี ไอ จี เอ็ม เนี่ย ทำให้เราโอกาสติดเชื้อน้อยลงนะจริงแต่ยังไงก็ตามมีโอกาสติดได้เพราะฉะนั้นโอกาสติดได้เราก็ยังแพร่เชื้อไปให้คนอื่นได้อยู่ดี ต่างกันเลยครับเพื่อนๆครับกับ NASTVAC นะ NASTVAC เนี่ยเป็นวัคซีนชนิดพ่นจมูกนะเวลาพ่นเข้าไปเนี่ยในร่างกายเราจะสร้าง ไอ จี เอ ขึ้นมานะ ไอ จี เอ ทีนี้ ไอ จี เอ เนี่ยมันมันไม่ได้มันไม่ได้แค่กันป่วยหนักนะมันกันติดด้วยนะนะครับเพราะว่าอยู่ที่โพรงจมูกเลยไวรัสเข้ามาในโพรงจมูกเนี่ยป้องกันทันทีนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสการติด ก็จะลดลงนะครับโอกาสการติดก็จะลดลงนะเมื่อคนที่ได้วัคซีนชนิดพ่นจมูก NASTVAC แล้วไม่ติดนะครับ แน่นอนแหละนะพอเขาไม่ติดเขาก็ไม่ใช่พาหะนะที่จะพาเชื้อเนี่ยไปให้คนอื่นต่อไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นนวัตกรรมเลยนะที่ที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับซึ่งผมเชื่อว่า เราจะมีใช้นะครับผมลองดูเนี่ยความคืบหน้าในวัคซีนชนิดนี้แล้วนะครับปรากฏว่าผ่านนะผ่านในสัตว์ทดลองแล้วนะครับมีการทดลองในหนูซึ่งตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการแล้วเรียบร้อยนะครับก็ปรากฏว่าหนูเนี่ยที่ได้รับวัคซีนชนิดพ่นจมูกนะครับเข้าไปเนี่ยปรากฏว่า ไม่ไม่ติดอ่ะไม่ติดเชื้อโควิดนะเอาเชื้อโควิดไปปล่อยเนี่ยก็ไม่ติดแล้วก็พบว่าหนูพวกนั้นอ่ะมีสุขภาพที่สมบูรณ์ขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผ่านการทดลองในสัตว์ทดลองเรียบร้อยนะครับ กระบวนการต่อไปครับเพื่อนๆครับเราก็ต้องมาทดลองในมนุษย์นะ ซึ่งการทดลองในมนุษย์นี่ผมว่าไม่น่านานละเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า เฟสหนึ่งนะแล้วก็มาดูความปลอดภัยใช่ไหมฮะซึ่งน่าจะปลอดภัยอะเอาตรงๆนะแหมพ่นจมูกนะกับฉีดเข้าตัวยังฉีดมาแล้วใช่ไหมพ่นจมูกจะไปกลัวอะไรนะความปลอดภัยน่าจะคิดในในความคิดของผมน่าจะสูงกว่าการที่เราจะไปฉีดเข้ากล้ามซะด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้น ด่านความปลอดภัยเนี่ยผมว่าจบต้นปีหน้านะ พอกลางๆปีก็จะเข้าเฟสสองนะครับเฟสสองก็จะทดสอบกับคนในมนุษย์ที่ปริมาณมากๆขึ้นนะครับดูประสิทธิภาพแล้วก็เท่าที่ทราบมานะครับ ในเฟสสามเนี่ย ก็อาจจะได้ถึงได้ใช้จริงในในปลายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆครับอันนี้เป็นความหวังอีกหนึ่งความหวังนะครับที่นะ ประเทศไทยนะจะได้เป็นผู้นำนะในการที่เราจะใช้วัคซีนที่ดีและมีประสิทธิภาพนะเป็นประเทศแรกๆของโลกนะโดยเราผลิตเองด้วยซ้ำเป็นสายเลือดไทยแท้ๆนะครับโดยสวทช.ของเรานะครับ เพื่อนๆครับร่วมกันสนับสนุนนะครับเราโปรเทคคนไทยได้แล้วเราอาจจะได้นำวัคซีนชนิดนี้ที่มีคุณภาพนี้ ออกสู่ตลาดนะให้ชาวโลกได้ใช้ด้วยด้วยกันนะครับจะทำให้มนุษยชาติเนี่ยไม่ต้องกลัวนะกับเชื้อไวรัสตัวน้อยโควิดโคโรนาไวรัสอีกแล้วนะครับ ปัญหามีอยู่นิดเดียวครับเพื่อนๆครับก็คือว่า งานวิจัยอันเนี้ยมันต้องใช้เงินทุนนะครับและแน่นอนถ้าเราจะใช้ทุนที่เร็วเนี่ยนะเราระดมทุนเนี่ยนะดีกว่าที่เราจะไปขอทุนจากที่อื่นกว่าจะทำเรื่องผ่านอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ทางสวทชเนี่ยนะก็ได้เปิดโอกาสนะครับให้เราเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งนะ ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ ผลิตในการพัฒนาในการวิจัยนะวัคซีนชนิดนี้นะครับชื่อ NASTVAC นะครับก็สวทชเชิญร่วมสนับสนุนเงินทุนเพื่อการทดสอบนะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า แบบพ่นจมูกในมนุษย์นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะทำบุญได้นะเพื่อนๆโอนเงินนะไปที่บัญชีนะครับ ผ่านธนาคารกรุงเทพนะครับสาขาอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ด้วยนะครับนะเลขที่บัญชีเป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับนะหรือจะสแกนนะบาร์โค้ดนี้ก็ได้เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆบริจาคแล้วนะครับนะก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับ แอท NASTVAC for Thai นะครับแอดไลน์เป็นเพื่อนเขานะแล้วก็ส่งสลิปนี้นะไปให้เขาแล้วก็ระบุไปได้เลยนะครับว่าเพื่อการพัฒนาวัคซีน NASTVAC นะครับนะเพื่อนๆจะสามารถที่จะเอาเงินบริจาคนี้ไปลดภาษีได้สองเท่านะครับเอาช่วยช่วยกันครับเพื่อนๆครับช่วยๆกันนะเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ประเทศไทย นะผลิตวัคซีนชั้นนำได้ในโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือเปล่านะครับถ้าทำได้ก็ดีเยี่ยมเลยนะเป็นกำลังใจให้ทีมนักวิจัยและถ้า ทำสำเร็จนะครับผมเชื่อว่านะครับในโลกของเราเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าหมดความน่ากังวลเกี่ยวกับโรคระบาดที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ลงไปได้สักทีหนึ่งซึ่งผมมีความมั่นใจว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยจะลดบทบาทลงเรื่อยๆนะครับกับบุคคลในโลกนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์ด้วยนะทำบุญทำกุศลร่วมกันครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ